วันนี้พายาย มาเที่ยว มาทั้งทั้งที่ไม่อยากมา เพราะเดินไม่สะดวกนะคะ แม่ bye bye ใส่กล้องจิม bye bye ก่อน
ยิ้มหวาน
วันนี้ยายจะไปหาหมอนะคะ หาหมอฟัน ถือโอกาสลากไปกินขนมจีน แล้วก็ลากมาคาเฟ่ต่อนะคะ <laughs> ถ้าถ้าไม่มีธุระออกบ้านก็คือไม่ยอมออกมาเที่ยวนะคะ อ่ะ ของตัว นี่ อืม อันนี้ชิมพอ อันนี้อนาชอบขนมนี่ มัทฉะเทอรีนบหวานได้ไหม มอโทวันนั้นอานากิน สั่งมาสามจานก่อน อันนี้ อันนี้ของป้าอ๋อ เออา
ลง
เอ
หน่อยบุพอ
อาราชิ ไปเนี่ย ไปไหนก็เกิดหากับหลาน หลานบุก นี่นะ อืม
หาปริญญาจริงก็จะไป
เอาเนาะเราจะ นี่นะหูอยู่นี่นะแม่
นะ
เออ หัวใจนี่ฮะนี่ไหนนี่เนี่ยตัวไปแตงฮันนี่เนาะ
เออ
เอาก้นอย่างก่อนเอา มากกว่า
ลำ
ฮะ ล้ำ